สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคน สวัสดีพี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆสวัสดีทุกๆคนค่ะ สวัสดีเพื่อนๆด้วยนะคะ วันนี้แม่ปู พามากินน้ำพริกปลาทอดเครื่องค่ะ น้ำพริกปลาทอดเครื่องกับไข่ต้มค่ะ ไข่มะตูมค่ะ ผัดผักโขม ผักกาดหินสวยๆ แล้วก็มีผักกาดนี่กันค่ะ ผักกวางตุ้งไหมอะ ตัวเย็ดๆ จะราดรกลาไหมวะ ความแต่อยากโชว์ผักค่ะ นี่ค่ะ น้ำพริกปลาทอดเครื่อง น้ำพริกปลาทอดเครื่องอีป้าง ใครสนใจสั่งได้นะคะ ที่บ้านแม่ปูขายนะคะ ทิ้งคอมเมนต์ไว้นะคะ ถ้าใครสนใจนะ ที่ของพี่สาวค่ะ ของพี่สาวพี่ปูค่ะ ขายมานานแล้วค่ะ แต่แม่ปูไม่ได้ เคยทำคลิปไปแล้วค่ะ ครั้งหนึ่ง วันนี้ก็เลยไม่รู้จะกินอะไรดีก็เลยเอามาทำอันนี้อีกค่ะ มาค่ะ ใส่ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่ปูจะใส่อีก นี่ค่ะ เป็นแบบนี้เลยค่ะ แห้งๆนะคะ เผ็ดนะ <laughs> อ๋อ อิดเผ็ดนะ เผ็ดนะ เดี๋ยวมันเผ็ด มันเผ็ด เปิบค่ะนะคะ วันนี้แม่ปูเปิบนะ เปิบอีกแล้วจ้า เอาออกก่อนค่ะ เต็มไปหมดเลยค่ะ เต็มถาดเลย ผักกาดอิน น้ำพริกปลาทอดเครื่อง เอาพริกแกงใต้ค่ะไปผัดกับ ปลาแต่ทำแบบไหนแม่ปูก็ไม่รู้นะ เพราะพี่เป็นคนทำค่ะแม่ปูทำไม่เป็นค่ะแต่ว่าอร่อยมากค่ะ ขึ้นมูกเลย ทำแบบ <coughs> พี่ทำแบบแห้งอย่างดีเลยค่ะ ไม่มีน้ำมันเลยค่ะ ต้องเปิบนะคะ ต้องเปิบค่ะแม่ปูจอบเปิบค่ะกับข้าววันนี้ อร่อย คุณมุ เอาเลย ถ้าคนไม่ทานเผ็ดอย่าใส่เผ็ดเยอะนะคะ อย่าใส่เยอะนะ แต่แม่ปูกินได้ค่ะ อร่อยมาก ใครหาหน่วย อร่อยอร่อย ปังตุง ผักกาดหิน ก็ได้ลูกต่อนะ ลูกต่อหมดแล้วค่ะ ผักกาดหินวะ ข้าวก่อน โอ้ย ขึ้นหัว <laughs> พอดีเองค่ะ เย็บแล้วค่ะ กอง ปรับไปปรับมา อิ่มแล้วค่ะ เกลี้ยงแล้ว เกลี้ยงแล้ว แววแล้ว แววแล้ว เก็บไว้ค่ะ เก็บไว้กินอีก ใส่ตู้เย็นไว้เป็นเดือนก็ไม่เสียค่ะ ไม่ได้ใส่สารกันบูดนะคะ แต่ว่าผัดจนแห้งอย่างดีเลยค่ะ ใครสนใจก็ทักมาได้นะคะ รายละเอียดก็เดี๋ยว ถ้าใครทักมาก็เดี๋ยวก็ให้พี่แปะลิงก์ให้นะคะ โอเค เรียบร้อย จะไปแล้วค่ะ อิ่มแล้วค่ะ ขอบคุณทุกๆคนนะคะ แม่ปูขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนเลยนะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกการกดไลค์กดแชร์หรือแม้แต่คอมเมนต์ ถ้าแม่ปูกินไม่สุภาพยังไงก็ขออภัยด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ